สนับสนุนโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
ก็ถามพริกบอกว่า พริกทำไมอ่านหนังสืออันนี้เหรออ่านเพราะว่ามันอ่านยากนะ พริกไม่ตอบอะไร พริกก็อ่านหนังสือฉบับนั้นมาเรื่อยๆวันจันทร์
อืม
เราหยิบหนังสือเล่มนั้นมาดู พริกอ่านถึงที่หน้าเจ็ดสิบหก พอเราเปิดหน้านั้นออกมาดูเนี่ย หัวข้อในหน้านั้นมันถามว่าแรงบันดาลใจ คืออะไรกันแน่
ครับ
คุณวิทยวัฒน์
ครับ
หน้าที่ผม คืออยากตอบแต่เพียงแต่ว่าเขาคงรับรู้ไม่ได้
อืม
ผมเลยตอบให้น้ำพริกรู้ว่า แรงบันดาลใจคืออะไรกันแน่เนี่ยผมตอบให้น้ำพริกเข้าใจทั้งหมดในหนังสือเล่มนี้
ในหนังสือเล่มนี้เป็น หนังสือที่คุณพ่อไปซื้อมาและเป็นหนังสือแจกงานศพ
ใช่
เพราะว่าน้องน้ำพริกอ่านค้างอยู่ที่หน้าเจ็ดสิบหกหนังสือเล่มนี้ชื่อหนังสือ Head ที่แปลว่าศีรษะนะครับ นิ้วกลมเป็นผู้ที่รวบรวมนะครับรวบรวมข้อเขียนสะกิดความคิด นะครับน้องน้ำพริกอ่านถึงหน้า
เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหก ในหัวข้อที่ว่า แรงบันดาลใจคืออะไรกันแน่ อ่านถึงหน้านี้มีที่คั่นยังคงคั่นอยู่นะครับคุณพ่อซื้อหนังสือเล่มนี้มายกล็อตมาเลยนะครับ
ใช่
แล้วก็มาแจกในงานศพพร้อมทั้ง แนบคำตอบ อีกหนึ่งแผ่นจากคุณพ่อเข้าไปในหลังปกหน้าแรกด้วย ขออนุญาตอ่าน ประโยคที่น้องน้ำพริกยังอ่านไม่จบประโยคนี้แล้วคุณพ่อเป็นผู้ตอบให้ดังต่อไปนี้นะครับ คุณพ่อเขียนไว้ว่าหนังสือเล่มนี้น้ำพริกซื้ออ่านเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่เซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพ น้ำพริกอ่านหนังสือเล่มนี้จนถึงหน้า เจ็ดสิบหก แล้วน้ำพริกก็หลับและจากไปอย่างสงบในเช้าวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และทิ้งไว้ในคำถามที่หน้า เจ็ดสิบหก ว่าแรงบันดาลใจคืออะไรกันแน่ น้ำพริก ถ้าลูกสามารถที่จะรับรู้ถึงคำตอบที่พ่ออยากจะบอกลูกให้รับรู้ ว่าแรงบันดาลใจคืออะไรกันแน่ ลูก คือสิ่งมหัศจรรย์และสวยงามที่สุดในชีวิตของพ่อ ที่ได้พบเห็นลูก เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้พ่อก้าวเดินมาจนถึงทุกวันนี้ และลูกยังเป็นอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่พ่อไม่สามารถที่จะเขียนหรือบรรยายออกมาเป็นตัวอักษรให้ลูกอ่านและเข้าใจในความรู้สึกได้ คำตอบพ่ออยากจะบอกให้ลูกได้รับรู้ว่าแรงบันดาลใจคืออะไรกันแน่ของพ่อ คือลูกนั่นเอง หลับให้สบายนะลูก พ่อรักลูกมาก กมล นี่คือหนังสือแจกในงานศพนะครับคำถามและคำตอบอยู่ในเล่มนี้ น้ำแกง ขออภัยที่อาจจะ รู้สึก ไปด้วยกับครอบครัว ที่ได้สูญเสีย เป็นไงครับ คำสัญญาที่สัญญาเอาไว้กับ พี่น้ำพริกบอกจะดูแลพี่ไปจนตลอดชีวิตจะซื้อแพมเพิร์ส ให้พี่ไปตลอดชีวิตล่าสุดครั้งสุดท้ายพามาเที่ยวเซ็นทรัลเวิลด์ตรงนี้
ครับ แกงเรียนจบอะครับมหาลัยตั้งแต่เอ่อเดือนสิงหาปีที่แล้วอะครับก็หลังจากที่เรียนจบก็พี่นภิษก็ไปงานรับปริญญาแล้วก็หลังจากนั้นก็คือทำตามที่สัญญามาตลอดครับก็คือซื้อแพมเพิร์สให้เขาทุกๆเดือน แล้วก็ ถ้ามีบางวันที่ว่างจากงานทั้งทั้งสองคนนะครับก็พากันไปเที่ยว ถ้าเกิดเขาอยากจะได้อะไรหรืออยากจะ ซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เป็นคนพาไป รวมถึงบางวันที่เป็นวันหยุดยาวอย่างเงี้ยพี่พิกก็จะชวนแบบให้พาคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะใช้ชีวิตอย่างนั้นนะมาตลอดประมาณหนึ่งปีกับอีกเดือนหนึ่งอะครับ ที่ได้ทำหน้าที่ครับ
เราเคยเห็นเขา เราเคยเล่นกับเขา เราเคยปลุกเขาทุกเช้า
ฮะ
เราเคยนั่งรถไปทำงานกับพ่อทุกเช้า
อืม
เคยทำอะไรทุกอย่างที่มันเป็นกิจวัตร ที่จะทำให้น้ำพริก เป็นเด็กที่เหมือนเด็กปกติ
ครับ
แต่วันนี้มันไม่มีเท่านั้น คุณวิศวัตร
ครับ
ไม่กี่วันที่ผ่านมามีคนหนึ่งมาเล่าให้ฟังว่า หลังจากเขาได้ดูเขาได้ทราบเรื่องของน้ำพริก เขารักลูกเขามาก เขาทำงานไม่เหนื่อย เขามี แรงมาเยอะแยะซึ่ง เขาจะไม่รู้สึกเหนื่อยในการทำงานเลย หลังจากที่เขาได้ฟังและรับทราบจากเรื่องของน้ำพริก ตรงนี้เนี่ย เราคิดอยู่อย่างหนึ่งว่า หน้าที่ผม ยังคงต้องดำเนินการตรงนี้ต่อไป เพื่อเป็นการที่จะบอกย้ำให้น้ำพริกรู้เสมอว่า สิ่งที่น้ำพริกทิ้งคำถามสุดท้ายไว้ นั่นเป็นสิ่งที่หน้าที่ของพ่อที่จะต้องทำต่อไปในอนาคต
แรงบันดาลใจของพ่อแม่ทุกคน สำหรับผมเองก็รู้สึกอย่างนั้นนะครับว่าคือลูก บางคนเขาบอกว่า วันแม่ปีละครั้ง แต่สำหรับแม่และพ่อแล้ว วันลูก
ทุกวัน
ทุกวัน คงจะเป็นความรู้สึก อย่างนี้ ต้องขอแสดงความเสียใจเป็นอย่างมากพวกเราช็อกตกใจเป็นอย่างมากเมื่อหนึ่งอาทิตย์ที่แล้วที่ทราบว่าน้องน้ำพริกจากเราไป ฟังแล้วก็ดีใจอยู่อย่างตรงที่ว่าน้องน้ำพริกจากไปโดยไม่เจ็บปวดอะไรมากไปกว่านั้น
ไม่เจ็บปวดอะไรมากนะ
ไม่ทราบว่าน้องน้ำพริกจะรู้ตัวแล้วหรือยังอาจจะยังคิดว่ายังหลับอยู่และฝันอยู่ด้วยซ้ำนะครับ
ใช่
อย่างไรก็ตามจากพวกเราทีมงานและเป็นตัวแทนของผู้ชม หลายล้านคนที่นั่งดู ตั้งแต่น้องน้ำพริกเมื่อปีที่แล้วจนถึงวันนี้ขอแสดงความเสียใจ และก็เสียดายเป็นอย่างมากกับคุณภาพชีวิตดีๆคุณภาพหนึ่งต้องจากสังคมนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับ ต้องขอแสดงความเสียใจเป็นอย่างมาก ชีวิตคนเรานั้นสั้นมากนะฮะท่านผู้ชม ถ้าเรามีชีวิตอยู่ถึงร้อยปีสมมุตินะฮะ ไม่ทราบเคยคำนวณหรือเปล่าว่าเราจะมีชีวิตเพียง สามหมื่นหกพันห้าร้อย วันเท่านั้นนะฮะ ถ้าอยู่ถึงร้อยปีซึ่งโดยส่วนใหญ่ไม่ถึงนะครับ สามหมื่นหกพันห้าร้อย วันเท่านั้นนะฮะที่จะหลับและจะตื่นขึ้นมาในแต่ละครั้ง บางทีบางท่านอาจจะตื่นขึ้นมาแล้วไม่พบกับคนที่รักอีกต่อไป ฉะนั้นถ้าคิดว่าจะทำอะไรดีๆให้กับคนที่รักต้องรีบทำนะครับ
รีบทำ
เรื่องของน้องน้ำพริกในวันนี้น่าจะให้แง่คิดกับผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง ในเรื่องของ มรณานุสติด้วย ให้เพิ่งระลึกถึงการดับสูญนะฮะ เพื่อที่เราจะได้ไม่รีรอที่จะทำความดีให้กับตัวเองและคนที่รักและสังคมในขณะที่ยังมีลมหายใจอยู่
คนที่รัก
ขอบคุณมากครับน้องน้ำพริกครับขอบคุณอีกครั้งฮะถ้าฟังอยู่นะครับ ขอบคุณที่ทำให้เรารู้จักกันฮะ ขอบคุณที่ทำให้เรามีสติ ตั้งแต่วันที่น้องน้ำพริกมานั่งอยู่ตรงนี้ จนแม้กระทั่งวันที่จากไปก็ยังให้สติกับพวกเราที่ยังอยู่กับวัฏสงสารนี้ต่อไป ให้น้องน้ำพริก สู่สุคตินะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ